สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามา ชมบรรยากาศนะครับ ร้านแกะดำแลนด์นะครับ ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ มีที่นั่งนะครับ ที่ชมวิวถ่ายรูปสวยๆนะครับ ตึกที่เห็นนะครับก็จะเป็นโซนของที่เราเข้าไปนั่งกินอาหารด้านในนะครับ มีโต๊ะมากมายนะครับ แอร์เย็นสบาย มีอาหารอร่อยๆให้เลือก รับประทานมากมายนะครับ ถัดจากตึกมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น มีห้องน้ำนะครับ มีคลองเล็กๆนะครับ มีสะพานข้ามนะครับ ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ เป็นที่ ให้อาหารนะครับ กระต่ายนะครับ ให้อาหารปลา ให้อาหารแกะนะครับ หลายส่วน ในคลองนะครับ มีปลามากมายนะครับ ให้เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ได้ให้อาหารนะครับ คือจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็มาเดิน ชมวิวนะครับ ชมบรรยากาศ ด้านหลังนะครับ จะมี ทำเป็นทางขึ้นนะครับ ชั้นลอยขึ้นมา แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ ปลามากมาย ทางเดินทำแข็งแรงนะครับ แข็งแรงหายห่วง นี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ วันนี้นะครับ ลม ลมเย็นสบายนะครับ ไม่มีแดด แดดแรงนะครับ แต่ก็ลมพัดเย็นสบาย ทางเดินด้านบนก็ กว้างขวางนะครับ มากันหลายท่านก็เดินกันสบายไม่ต้องเบียดนะครับ ร่มรื่นนะครับ ถ้ามีที่นั่งก็น่าจะดีนะครับ ตรงนี้ เดินรับลมกันเย็นสบายด้านบน ที่นั่งด้านในอาคารนะครับ ก็ มีให้เลือกมากมายหลายโต๊ะนะครับ อาหารอร่อยอร่อยมากมายครับ หรือว่า จะสะดวกนั่งด้านนอกก็ได้นะครับ มีที่นั่งให้เลือกมากมายนะครับ นี่ผมก็มา เดินย่อยอาหารหลังจากที่ รับประทานไปเมื่อกี้นะครับ ก็มาเดิน ชมวิว ด้านนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วน ที่เดิน กลับมานะครับ ข้าม ข้ามคลองเล็กๆนะครับ เป็นสะพานเหล็กครับ สะพานเหล็กแข็งแรงครับ คือผมคิดว่าการที่มีคลอง แบบนี้ก็ทำให้ ดูสถานที่นั้น ร่มรื่นนะครับ ชื่นใจ ไม่แล้งนะครับ ก็คือเห็นมีน้ำมีคลอง นั่งแล้วสบายใจนะครับ จะมีโซนที่ ให้เด็กๆนะครับมาเล่น สถานที่นะครับสำหรับเด็ก ได้ผ่อนคลายนะครับ ที่นั่งเล็กๆนะครับ สวยดี ผู้ปกครองก็ นั่งดูเด็กๆไปนะครับ
เด็กมันร้อนอ่ะโอ้
จัด โซนจัด
งั้นก็เลิกเล่น
สถานที่นะครับได้
สไลเดอร์ลงมา โอ้ยรองเท้าเปื้อน
ดีมากเลยนะครับ
สไลด์ลงมา
ไม่ว่ามองจะไป
ไม่งั้นจะลงยังไง
ทางไหนนะครับ ก็ดูดีสบายตานะครับ
เท้าเปื้อนทั้งนั้น
นี่ผมมาช่วงเช้านะครับ คน ส่วนใหญ่ก็มาที่หลังก็จะอยู่ด้านในอาคารนะครับ นี่เป็นภาพนิ่ง นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ ในคลิปนี้ ถ้ามีบรรยากาศสถานที่ใหม่ๆ ก็จะมาให้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ